จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดสัมมนาบทบาทภารกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเกี่ยวกับการให้บริการของรัฐสู่ประชาชนค่ะ นายพรพจน์ บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดโครงการสัมมนาบทบาทภารกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกี่ยวกับการให้บริการของรัฐสู่ประชาชนและมาตรการการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและท้องที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมที่เดอะฮอลล์ชั้นสองอยุธยาซิตี้พาร์คอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทภารกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกี่ยวกับการให้บริการประชาชนที่รัฐต้องดำเนินการเพื่อให้ประชาชนมีมาตรฐานคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเปิดโอกาสให้ประชาชนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับทราบช่องทางการขอรับการช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อนจากภาครัฐที่เกี่ยวข้องตลอดจนให้คณะกรรมาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบปัญหาหรือความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การหาแนวทางการแก้ไขปัญหา